รีวิวเครื่องเล่นเทปวิทยุพกพานะครับเป็นยี่ห้อ Sony Model CFM-E5 นะครับใช้งานเต็มระบบนะครับตัวนี้ใช้งานได้ทุกระบบนะฮะวิทยุเทปได้ใช้งานได้หมดทุกอย่างใช้ถ่านทั้งหมด4ก้อนนะฮะเป็นถ่าน 2A 4ก้อนไม่มีหลุดนะฮะแจ้งตำหนิไม่มีฝาปิดหลังถ่านนะครับ ถ่านไม่มีหลุดนะครับคว่ำก็ไม่มีหลุดนะฮะใช้งานได้ปกติ แจ้งตำหนิแล้วนะครับไม่มีฝาปิดหลังถ่านนี้ของคนรับได้นะฮะถือว่าผมขายในราคาถูกแล้วก็ไม่มีหูหิ้วนะตัวนี้นะครับตัวนี้จะขายในราคาพิเศษหน่อยหูฟังเสียบปกตินะมีช่องเสียบไฟ DC ทั้งหมดนะฮะเป็นไฟ6โวลต์นะบวกในนะครับ เสียบไฟ DC หรือว่าใส่ถ่านได้อันนี้ผมเทสด้วยการใช้ถ่านนะครับ เดี๋ยวเริ่มต้นใส่ถ่านนะแล้วฟังวิทยุตัวนี้เป็นฟังก์ชันนะด้านซ้ายจะเป็นเทปขวาจะเป็นวิทยุ นะครับ
สองราศี
เลื่อนมาด้านนี้จะเป็น AM
แต่ว่ามีข้อแม้ขอร้องกราบ
อันนี้ AM นะครับ ฝั่งนี้เป็น volume
เอากับพี่น้องญาติทั่วฟ้าเมืองไทยที่ตัด
ฮะ
คนก็ต้องใช้สายตาทำงานหนักมากขึ้น
อันนี้ AM นะครับ เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็น FM รับคลื่นดีมากนะฮะสำหรับตัวนี้สถานะไฟทุกอย่างติดครบนะครับ เสียงดีด้วยนะครับตัวเล็กเสียงดีพกพาง่ายนะ
ใครที่
ตัว Ryzen 9000 Series ที่เปิดราคาในไทยรอบนี้
เดี๋ยวทดสอบอัดจากวิทยุลงเทปนะครับ
ผมว่าแฟน AMD Thailand น่าจะเฮๆนะ เพราะว่าเป็นไม่กี่ครั้ง
กด Record ได้เลยนะครับ
ในประวัติศาสตร์ ไม่กี่ครั้งในประวัติศาสตร์ที่
วิทยุไฟหน้าปัดติดนะครับ คือตัวนี้เป็นตัวเปิดไฟหน้าปัดนะครับ
ราคาขายในไทย เปิดมาวันแรก ถูกกว่าราคาร้านขายออนไลน์ในต่างประเทศอย่าง Newegg นะครับ
สภาพสวยนะฮะแค่ไม่มีฝาปิดหลังถ่านกับหูหิ้วแค่นั้นเองนะครับ
เพราะว่า AMD Ryzen 5
เลื่อนมาด้านซ้ายจะเป็นเทปแล้วก็ขวาก็ซ้ายก็ขวาเต็มระบบเลยนะครับ
เปิดมาวันแรก
อันนี้ที่อัดจากวิทยุนะครับ
ถูกกว่าราคาร้านขายออนไลน์ในต่างประเทศอย่าง
อันนี้เทปนะครับ
Newegg นะครับ เพราะว่า
เสียงชัดเจนใสนะฮะเดี๋ยวทดสอบฟังระบบเทปนะครับ ก็ซ้ายก็ขวาได้เต็มระบบนะ
のま妹
ตัวเล็กแต่เสียงดีมากนะครับ
たち浜辺で歌おう。
วอลลุ่มลดสุดได้ขึ้นสุดได้ปกติ
閉じれば眩しい太陽、私は楽しいあの日から初めての口づけにバラ
ถ่านไม่มีหลุดนะครับใช้งานได้เลย
色の愛の花が咲く、愛の花が咲く。
โอเคนะครับขอจบการรีวิวนะครับขอบคุณครับ